นามอยู่แล้ว ชื่อว่าไอ้ปลัดตื้อปลัดตื้อ <laughs> เอาละวันนี้ตื้อจะได้แสดงหนังประโมไทย และก็เรื่องรามเกียรติ์ตอนไมยราพสะกดทัพให้พี่น้องดูในค่ำคืนวันนี้ เอาละวันนี้ตื้อจะต้องปล่อยอัลบั้มโปออกมาเสียงโชว์พี่น้องดูเสียก่อน ว่าแล้วตื้อจะต้องคอยพักกายา คิดแล้วละก็ได้ก็ได้เด้ ไม่ต้องอยู่ช้า คิดแล้วละก็ได้ก็ได้เด้ ไม่ต้องอยู่ช้า รีบเดินเดินละเดินเดินไกลคา รีบเดินไกลคา ด้วยทันหน้าใด ไปละวา ไปละวา